ปราบศึกครับ
ค่าย
อ่าซีซีโอปอครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนแล้ว
จะซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ใต้
ผมไปอยู่ใต้เลยอยู่ที่จังหวัด
ครับ จังหวัดตรังครับ
ออกไปอยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครไปเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับ ก็มีพี่ๆแล้วก็น้องๆช่วยกันซ้อม
อืมก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยๆกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับ อายุยี่สิบสาม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยแปดสิบแปดสิบสี่
อืมน้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยปล่อยอกสิบเจ็ดอกสิบแปดครับ
อืมเรามวยจะตายเลยครับ
ก็ครบเครื่องเรื่อยๆฝีมือครับ
แล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอกับบัวเขียว
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังไม่เคย
เอาบัวเขียวนี่ครั้งแรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยน้องมาปะ
ครับ ครับก็ดูศึกษามา
น้องเป็นสไตล์ไหนอ่ะ
เลย น้องก็เดินแล้วก็บู๊
อืม
แข็งๆ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง เจอกับน้องเขา
ก็ต่อยตามสไตล์ที่ฝึกซ้อมมา
อ่า ก็คือตามรูปเกมของเราเลยเนาะ
วางแผนมา ครับตามเกม
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยราชดำเนิน
วันนั้นเราต่อยที่นี่เนาะลาดเนินวันนั้นเราเจอกับ
ครับ อ่าไปดูตอน
อืม เป็นไงวันนั้น
อ่าวันนั้นแพ้คะแนนแล้ว
แพ้คะแนนเขาไปแพ้ลูกไหนวันนั้น
ครับ อืม ฝีมือ
อืมคือไปพลาดนิดๆหน่อยๆเนาะ
ลูกฝีมือแล้วก็พลาด
เลยแพ้เข้ามา
นิดหน่อย กับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยร้อยสามเก้า
ร้อยสามเก้าวันนี้มาต่อยร้อย
สามเจ็ด
สามเจ็ดเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
ครับ ก็เกินหนึ่งปอนด์นะ
อ๋ออยากเราไม่มีปัญหาหรอกคือเหมือนวิ่งตอนเช้า
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ
ครับ
คืนเย็นนี้พร้อมมาเอาชัยนะกลับค่ายแล้วนะ
ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วยเลย
ครับ
อืม เราไม่เคยมากี่ไฟต์ละ
สามครับ
สามไฟต์ติดเลยเหรอโอ้ยแต่ไฟต์นี้ต้องเอาแล้วนะ
ครับ ครับ
อืมต้องเอาคืนบ้างแล้วเนาะ
ครับ
อืม ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
คุมมาประมาณห้ากิโลครับ
ห้ากิโลได้ เราต่อยประมาณรวมทั้งหมดเลยนี่เท่าไหร่ละหลักร้อยขึ้น
ขึ้นเลยครับ
เป็นร้อยแล้วเนาะ
เป็นร้อย
อ่ะเราคนจังหวัด
ครับ จังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยไฟต์นี้มาแจ้งเกิดแล้ว
ก็วันนี้จะมาแจ้งเกิดแล้วก็จะทำให้เต็มที่
อืมเต็มที่แน่นอน
เหมือนเดิมทุกไฟครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าไม่ให้ผิดหวังแน่
ครับ
วันนี้บอกพี่ๆเตรียมเชียร์ได้เลย
ครับ
มาสู้เต็มที่เลย
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ ครับผม
สวัสดีครับผมบัวจากบอลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึงครับ ผมมาเล่นสิบกว่าวัน
ก็ซ้อม อ่าก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนนี้เจ็บตัวอยู่เจ็ดนาทีครับผม
อืม อยู่ที่
อยู่ที่ภูเก็ตครับ
โอ้อยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้างอย่างที่นี่
มีเพชรบรรลบมีดอนคิงครับ ผมแล้วก็ฝรั่งแล้วก็อินดีดำครับผม
อืม อ๋อก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ย่างยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบแปดครับ
เรามวยจะตายแล้วครับ
มวยครบเครื่องครับ
อืม แล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอปราบศึกเคยเจอกันยัง
ครับ ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาครับ
เขามวยจะตายเลยอ่ะ
เขาก็เข่าฝีมือครับผมเขาก็ครบ
อ่า แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยดูเชิง
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ
ไปเรื่อย
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยไว้ที่อ้อมน้อยครับผม
ออมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
พลอยวิทยาครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนมา
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่แต่นี้มาต่อยร้อยสามเจ็ดใหญ่ไปไหม
ครับ ก็หยุดไปนานครับผม
อ๋อเราหยุดไปตั้งแต่กี่เดือน
สามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนแล้วไปต่อยเวทไฟต์ที่แล้ว แล้วก็มาต่อนี่ก็คือได้ขยับร่างกายบ้างแล้วเนาะ
ใช่ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ตอนนี้ก็แปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เมื่อกี้สอนหนักแล้วเกินหรือขาด
เกินมาหนึ่งจุดแปดครับ
อ๋อก็คือเดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้าเอา
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้าโลครับ
เดี๋ยวถ้าเราได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยนี่เท่าไหร่ละกี่ไฟต์แล้ว
ประมาณเจ็ดสิบกว่าครั้ง
อืมเราคนจังหวัด
เอสโซทอนครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
วันนี้ช่วยเชียร์บัวเขียวด้วยครับบัวเขียวจะทำให้เต็มที่มาแจ้งเกิดให้ได้ครับ
อืมพร้อมแจ้งเกิดด้วยเนาะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับขอบคุณมาก
ครับ